ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ พบกับผมจาริสซีเฮดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คบอลทองพวกบอลทองพวกตำนานนะครับผม ตามปกคลิปไปเลยนะฮะ คือบอลดำบอลทองตำนานแล้วก็ ว่าจะเปิดแพ็คเจลีกอยู่นะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนี่เลยครับผม matchday นะฮะ พิเศษนะครับผม matchday ญี่ปุ่นนะฮะ คือ ถ้าไม่นับจากนี้ก็ matchday ญี่ปุ่นมาอีก200ทองนะฮะคือ อันเนี้ยมาวันศุกร์นะครับผม ส่วนอันนี้มาวันพฤหัสนะฮะ เป็น matchday พิเศษนะครับผม ร้านซูชินะฮะ คือแจก100ทองนะครับผม แต่ผมเล่นไปแล้วนะนี่ แต่ผมเหลือแค่อันนี้ไว้ไง ผม ไม่ต้องการ ที่อัพโค้ดไงเนี่ยครับผมนี่ผมก็เล่นไปแล้วนะ คือ ดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ย คือ ก็อย่าลืมเล่นนะครับ ก็คือย้าย VPN ไปนะผมก็จะทำคลิปสอนอยู่นะฮะ ย้าย VPN ไปญี่ปุ่นแล้ว นี่นะผมเชื่อมต่อกับพวกนี้นะ เอา100ทองหรือเล่นอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับ มาต่อไปครับผม ผมก็จะมาเปิดแพ็คนี้เลยนะผม แพ็คธรรมดาธรรมดาครับผมไม่มีอะไรมากมายนะฮะ เป็นแพ็คนี่เลย นี่ครับผม พวกนี้นะฮะ แพ็คนี้เลยครับผม แต่บอลทองนี่ผมจะไม่เปิดนะ ผมเปิดนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมก็จะเปิดแพ็คนี้เลยนะครับผม <laughs> ดองไว้นานมากครับผม มาครับ มีอยู่2ตัวเลยนะครับผม ก็คือวันจันทร์ผมก็เล่นไปแล้วนะฮะ นี่เลยครับผม อิซุมิยะซาวะนะครับผม <laughs> ใครไม่รู้จักนะครับผม เป็นแพ็คที่มาจาก matchday นะครับผม matchday ที่ผมให้ดูอะ ตัวนี้เป็นใครนะครับนี่ ตัวนี้เป็นฟูรุฮาชินะครับผม ไม่รู้จักครับผม อยู่วิสเซลโกเบนะครับผม สโมสรที่ผมชอบนะ แต่ผมชอบแค่คนเดียว <laughs> มาครับผม ต่อไปเป็นบอลดำนะครับผม บอลดำ3แพ็คเลยเดี๋ยวผมมาเปิดให้ทั้ง3แพ็คเลยนะฮะ นี่เลยครับผม บอลดำก็จะมีประมาณนี้นะฮะผม 134 ตัวนะฮะ เสียดายนะผม เมสซี่ ออกจากบาร์เซโลนาแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ผมก็ เชียร์นะ เชียร์เมสซี่นะ มาครับผมแพ็คแรก คือขอลุ้นหน่อยนะครับผม สเปนนะครับผม <laughs> ขอไปที่เครื่องกระตุกกระตุกหน่อยครับ แต่เป็นสเปนนะฮะ จะออกเมสซี่หรือเปล่า วิเท้าขวาเบอร์2 เป็นใครกันครับเนี่ย คาวาฮาวเหรอ อู้ คาวาฮาวนะครับผม จริงๆบอลดำผมก็ไม่ได้อะไรแล้วนะ เพราะว่าผมก็แบบ ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะครับผม มาครับผม ต่อไปแพ็คที่2ฮะ เดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันเนาะ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ โอเค โอ้วาเวนเด้นะครับผม วาเวเด้ ใช่ไหม โอเคครับผม ตัวนี้ แต่ก่อนเป็นบอลทองนะ ตัวนี้ผมชอบใช้นะ แต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยใช้นะ เพราะมันเป็นบอลดำเลย <laughs> ตัวนั้นผมฟูลบอลทองไง มาผมแพ็คที่3 เดอะไวท์นะครับผมเดอะไวท์นะฮะโอเค หลอกหลอนมากครับผมตัวนี้ตั้งแต่ผมเล่นรหัสนี้มาก็เปิดได้แต่ตัวนี้ครับผม ไปเลยครับผม เป็นแพ็คนี้เลยนะฮะ Legends Worldwide Clubs นะครับผม ซึ่งเขาแจกนะครับผมแจกน่าจะแจกวันนี้นะแพ็คนี้โอเค ตอนนี้ผมเล่นในเวลา4 ทุ่มนะครับผม ก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมที่แจกเนี่ยโอเคไหม51 คนแล้ววันจันทร์รู้สึกว่ามีข่าวว่าจะแจกอีกนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับผม ในนี้ก็โอ้มีตัวซ้ำเยอะแยะนะครับผม <laughs> บนๆน่ะอยากให้บนๆออกนะครับผมอย่างตัวเนี้ยออกเลยก็ดีเลยนะครับผมมา เรียงหมดเลยครับผม เป็นใครกันครับมาลุ้นกันอย่างเจาะลึกนะครับผมอย่างเกาะติดนะ <laughs> จริงๆต้องการ จริงๆก็ไม่ต้องการใครหรอกนะผมคือใครก็ได้ครับที่ไม่ซ้ำนะ เพราะว่าผมตำนานผมก็สะสมอยู่แล้วมา ไงครับเท้าขวามาอย่างนี้จริงด้วยครับเท้าขวา มาครับผม อู้พอสโคครับผมโอ้ซ้ำนะครับผมมีแล้วนะตัวนี้ เห็นหน้าก็รู้ <laughs> ซ้ำอีกแล้วโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามผมคลิปใหม่ด้วยนะฮะ โอเคต่อไปก็จะเป็นคลิป ผมทำการสอนการย้าย VPN นะครับผมก็คือ ย้ายไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อเล่น matchday ญี่ปุ่นนะฮะโอเค ง่ายมากๆเลยนะครับเป็นคลิปต่อไปนะฮะรอติดตามรับชมเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ